โพสพ มนุษย์มีแม่ทั้งหมด สี่พระองค์ มนุษย์ทั้งสี่พระองค์นี้ก็ได้มาเป็นตัวแทนมนุษย์ ทั้ง 84,000 ล้านดวง ญาณที่ลงมาบนพื้นฐานธรณี ก็คือหนึ่งพระแม่ธรณี สองพระแม่บังเกิดเกล้าที่ให้ ปั้นน้ำให้เราเป็นตัวขึ้นมา ใช่ไหม สามพระแม่คงคาให้เลือดให้น้ำ เราเลี้ยงตัวเรา ก็คือให้น้ำนมเรา สี่ พระแม่โพสพ เป็นผู้ ให้ธัญพืชหรือให้ข้าวให้น้ำเรา จริงๆแล้ว ที่ลงมาพื้นฐานธรณีนี้มาเพื่อศึกษา มาเพื่อค้นหาตัวตนของตัวเองเท่านั้น แต่คราวนี้เราถูกอวิชชาที่มันเป็นกับดัก ในตัวของเราเอง กว้างเสือกว้างศอก ยาววาหนาคืบคือบ้านของเรา คือโรงเรียนของเรา คือตัวของเรา ไม่มีใครเป็นครูเราได้ นอกจากตัวของเราเอง เพราะว่าเรากินเราก็กินเอง ให้แม่สุภาพกินแทนได้ไหม <laughs> กินเองไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนมีเรือนาวาคือเรือชีวิต ออกมาจากท้องแม่ก็ต้อง มีเรือนาวาของตัวเอง มีทางเดินของตัวเอง แต่การเรียนรู้ ย่อมเรียนรู้ทันกันได้ แต่ถ้าการ ไม่เรียนรู้ ก็คือฟื้นไม่มี พ้น ต้องไปเป็น ธาตุห้า ธาตุห้าของมนุษย์อยู่ตรงไหน ใครรู้หรือยัง
รู้แล้วเจ้าค่ะ
เราจะไปอยู่ข้างวัด เพื่อให้หาสังขารใหม่มา เกิดเป็นมนุษย์อีกได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้เราก็กลายเป็นทาสอยู่ข้างวัดนั่นแหละ ใช่ไหม แต่กว่าเราจะออกมาเกิดได้ต้องไปวัดจิตวัดใจ ลูกหลานเราไปกราบไหว้ถึงจะออกมาได้ เขาถึงสร้างให้เรามาเรียนรู้เป็นตัวอย่างกับโลกมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม อันนี้ก็จะปวดขากันหรือยัง <laughs> ปวดแล้วใช่ไหม ข้าปวดแล้ว เราก็จะได้สรุปเนื้องานว่า อาการของเราทั้ง32อย่าง ถ้าใครได้ขึ้นมาเป็นผู้นำหรือว่าผู้นำทางจิตวิญญาณจะต้องเรียนรู้วิสัยทัศน์ กอไก่ถึงฮอนกฮูกก็คือ แผนที่โลก เราทำไมถึงถูกใส่กรอบมา5อย่าง ก็เพราะว่าอย่างที่เราถูกใส่กรอบมาเรา ถูกกอบโกยด้วยมาร มารมันกินความคิดของเรา ก็คือ กินจิตกินใจของพวกเรานั่นเอง อันนี้เราก็เลยต้องมาทำกุศโลบายเพื่อ ให้เข้าถึงพระศรีอริยะ หัวเข็มขัดของเรานี้คือดอกศรีอริยะหรือดอกธรรมจักรโลก ก็คือหัวปีนั่นเอง ทำไม ดอก มะลิเขาก็เรียกดอกมะลิ ดอกไม้เขาก็เรียกดอกไม้ ทำไมดอกกล้วยเขาถึงเรียกหัวปี <laughs> ทำไมเขาไม่เรียกดอกกล้วย ก็เพราะว่ามันเป็น หัว หัวหมายถึง ถ้าเราชนะแล้วเราก็ 55ใช่ไหม <laughs> มีแต่55มี66ถ้า66แล้วหมดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่มีเหลือกินเลยใช่ไหม เราก็เลยต้องเอาแค่55เขาถึงบอกว่าหัวปี แปลว่าผู้รู้แล้วหรือดอกศรีอริยะนั่นเอง ถึงได้มาเป็นตัวขึ้นมา แต่คราวนี้เราจะ แต่งตัวเป็น ผู้นำทางโลกหรือทางจิตวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดบนพื้นฐานธรณีก็คือพวกเราทั้งหมดที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเข้ามาเพื่อสร้างบารมี คือสร้างบารมีให้เกิดขึ้นบนพื้นฐานธรณี บารมีแปลว่าความรู้ การพูดจาคือบารมี เมื่อเรารู้แล้วเราก็ไปพูดบอกต่อ จาก็หมายถึงการจ่าย ก็เหมือนจาน จานอวกาศหรือจาน ที่เขาสร้างกุศโลบายขึ้นมา เราไม่ต้องไปบังคับมันล็อกจานบินนะ ตอนนี้มันจะบินมาบังคับเรา <laughs> แต่ถ้าเรามีพลังจิตที่เข้มแข็งเหมือนเดิม เหมือนกับที่เรากลับมาใหม่ๆ เราก็ จะสามารถ จิตญาณหรือญาณอย่างรู้ของเราเอาไปที่ไหนก็ได้ ไปเหมือนคลื่นโทรศัพท์หรือหูทิพตาทิพย์ที่เราสร้างขึ้นมาให้ลูกให้หลานเราให้ตัวพวกเรานี้ได้เรียนรู้ เขาถึงบอกว่าการสร้างยานอวกาศของพวกเราก็คือสร้างยานอย่างรู้ เพื่อให้เราได้มียานขับเคลื่อนขึ้นนั่งเข้าสู่ยุคศรีวิไลก็คือยุค กาขาวหรือศรีวิไลชัยโย ใช่ไหมอ้าวศรีวิไล ศรีวิไล ต่อไปนี้เราจะไม่ได้เป็นเฉพาะผู้บริหารประเทศไทยเท่านั้น เราจะเป็นผู้บริหาร ทั้ง 229 ประเทศ จะต้องมารับเอารหัสสตาร์ลิงหรือรหัส คอนตัม หรือรหัสยานอวกาศอพอลโล 17 อยู่ที่พวกเราทุกคน ที่ได้เสียสละมาวันนี้ เพื่อที่จะมาเป็นตัวแทน บางคนก็ 10 ปี บางคนก็ 20 ปี บางคนก็ 2 ปี บางคนก็ปีเดียว บางคนก็ 2 อาทิตย์ ได้แต่งชุดเลยใช่ไหม โอ้โห เป็นบุญเขาเรียกว่า มหาบุญใหญ่ที่เป็นบุญกุศลก็คือบุญกุศลที่เราเคยสร้างเอาไว้นั่นเอง มันถึงเป็น คลื่นแม่เหล็กที่ดูดพวกเราเข้ามาเพื่อจะได้มาใส่ชุดสตาร์ลิงหรือชุดผู้บริหารของโลก หรือชุด ผู้บริหารบัวไทยสู่บัวโลก